สวัสดีครับไป
เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ ไป เอ ห้า เลยครับ เอ ห้า ครับ
ทีเจ็ดสิบเอ็ดไปไวๆครับไปขึ้นเขาของคุณไวๆทีเจ็ดสิบเอ็ดอะ อ่าไปครับรีบไปอย่าขวางทางเขาทีสามสองอย่าขวางทางเขา เขาไปไม่ทันอ่าเขาไปก่อน
ขึ้นไปเสร็จแล้วก็ลงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ <laughs> ล้อเล่น
ขึ้นขึ้นไปยืนก่อนขึ้นไปยืนก่อนนะครับอย่าเพิ่งลง
ถ้าเขาเก็บก็
อ่าคุณอย่าตายนะ
ถ้าเขาตามไปเก็บก็ลงครับ
ถ้าไม่ตายผมแจกทองห้าทองนะครับอย่าตายนะ ทีสามสองไม่ต้องออกไปทีสามสอง
โอ้สามตัวเลย
คุณปาร์คหยุดก่อนครับ
ลงไปเลยนะลงไปเลยนะลงไปเลยนะมันขึ้นไปเก็บแล้วลงไปเลย
พลิก
ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย วิ่งวิ่งวิ่ง <laughs>
อ่าทีเจเด็กนอนนอน
เอาฝ่ายเราตั้งลำครับ ฝ่ายเราตั้งลำไป
นอนตรงนั้นก่อนครับอย่าเพิ่งขยับครับ
เอ็ม เอ็กซ์ ไปอยู่แถวหลังครับเอ็ม
นอนตรงนั้นเลย
เอ็กซ์
ทีเจเด็กนอนก่อนครับอย่าเพิ่งออกมา อยู่ชิดชิดเขาอ่ะ
เอามาแล้วยิงยิง เอ็ม เอ็กซ์ ยิง เอ็ม เอ็กซ์ ยิงมันเอาให้ตาย
อ่าเอ็ม เอ็กซ์ เกียร์หกเดินหน้าเลยครับ
ไม่ต้องไม่ต้องหลบหลบเราหลบนะครับ ทีมสองหลบทีมสองหลบให้ได้หลบหินให้ได้ยิงมัน สวยหลบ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 ถอยไปถอยไป โฟมโฟมถอยโฟม ปล่อยมันมาเลย
เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ เกียร์หกอ่ะเดินหน้าเลย
อ่ะทีสามสี่ยิงมัน
เอ็ม เอ็กซ์ ได้ยินไหมครับ
มาทางนี้เยอะเลยเนี่ย
เอา เอาฝั่งนี้ปล่อยนะครับ โฟมถอยไปโฟมโฟมถอยอย่างเดียวถอยไปรับที่ฐาน มี
เออ
เดินหน้าไปอีก
ปืนจรหรือเปล่านะ
น่าจะมีจอนนะ
พี่มาก็ปิงเกาะ
อ่ะครับถอยไปก่อนนะถอยเลยเลี้ยวเลี้ยว
เดินหน้าไปอีกครับ เอ็ม เอ็กซ์ เดินหน้าไปเลยครับ
โฟมโฟมโฟมถอยเลยโฟมถอยไปเลย
ปิงเกาะ
ไปหิน
ถอยอย่างเดียว
ปิงเกาะครับปิง
ข้างหน้าครับ
ถอยครับเราจะรับที่ฐานอ่าเลี้ยวโค้งไปโฟมเลี้ยวไปเออปล่อยมันมาสไนบนเขานะ
โอ้โหเกือบไม่รอด เกือบไม่รอดนะครับเนี่ยปิงเกาะ
รอสไนเลย เรารับนะครับเรารับนะ ปล่อยมันอย่างเดียว
ใครอ่ะสงสัยไม่รอด
เอาไปนะโฟมโฟมโฟมไปเลยครับไปเลยไปเลยปล่อยมันดันขึ้นมาเลย
อ๋อฝั่งคุณเคคุณเคคุณคุณเจอ่ะเดินหน้าไปเลยคุณแจ็คอ่ะ
น้องเพียวหลบเลยครับปล่อยมันเลย
กูตัวเล็กมันจะวิ่งมาตรงกลางดิตัวเล็กอะ
เอาโฟมพอแล้วโฟมไม่ต้องไม่ต้องปล่อยมันมา
เออคุณแจ็คคุณแจ็คหลบด้วยนะครับ
รับให้ได้ก็พอ เอามันเอามันรับให้ได้
กาแล้วปิงเกาะแล้วผมเซ็งมากเลย
ยิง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 
เอาสวยรับให้อยู่ ปล่อยมันโฟมปล่อยมัน
ปิงเกาะครับผมยิงไม่โดนแน่นอนเลยแบบเนี้ย
เอาโฟมอยู่หลังพี่ครับโฟมอยู่หลังพี่
คุณเคคุณเคมาข้างหลังแล้ว
ไม่เดี๋ยวผมรับกระสุนให้ครับไหนๆผมก็ยิงไม่โดนแล้ว
ถอยมาก่อนครับถอยมาก่อน สามคัน เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ คุณหมู ตูเราอะ
โอ้ยยิงโดนแล้วเว้ย
มาข้างหลังครับฝั่งรถถังหนักอ่ะมันมาข้างหลังแล้ว
เอาสู้ตายเลย
โทษทีครับ เกมแหลกยิงไม่โดนเลย
ตีนตะขาบได้รับความเสียหาย เราเสียกระสุนไปส่วนหนึ่งแต่อย่างน้อยมันก็ไม่ได้ระเบิด
โอ้ โหดโหดโหด
ความจริงเนี่ยถ้าเรามีรถเบาอ่ะเราเก็บตัวรอเนี่ย รอไปแคปนี่ ก็ยังพอมีลุ้นนะ นิดเดียวก็ช่างเหอะ